Godlow on the track.
ผิดที่ฉันเองที่ดูแลเธอไม่ดี หากย้อนเวลากลับไปฉันจะแก้ไขมันให้ดี แต่มันคงสายเกินไปไม่มีหลักฐานไม่ชินได้แต่บอกตัวเองว่าผิดเองที่ดูแลเธอไม่ดี ผิดที่ฉันเองที่ดันปล่อยเธอในวันนั้นเป็นการกระทำที่ผิดที่รู้สึกผิดในวันนี้เมื่อกาลเวลาเดินผ่านไปยังคงคิดถึงทุกเรื่องราว ขอพรในข้อหนึ่งอยากให้วันนี้ยังมีเรา
แต่มันคงสายเกินไปก็อย่างที่บอกไม่มีหลักฐาน machine ไม่มีลูกกามังกรที่อัญเชิญและขอพร นี่ผลตอบแทนที่เราเดินทำไม่ดี นั่นคือโลกแห่งความจริงไม่ต่างจากนรกดีๆแล้วฟังกันไว้แล้วฟังอีกทีแล้วฟังให้ชัด ใครที่มีโอกาสอยู่จงทำดีแต่กันซะ อย่าปล่อยปละละเลยแต่ความรักที่เรานั้นสร้างมาด้วยกันไม่ได้มาง่ายๆนะครับคนที่อยู่กับเราและรักด้วยใจ
อยากจะกลับไปอยู่ตรงที่เก่าที่มีฉันและมีเธอเหมือนที่ที่ของเราคงรู้สึกว่าเธออยู่และไม่ได้ไปไหน แต่ก็รู้คิดไปเองจะให้ฉันทำไง
ปาดน้ำตาอยู่ทุกคืนบนที่นอนของเรา แต่ตอนนี้เธอคงเป็นสุขในอ้อมกอดของเขา คงสุขอุราในชีวิตเธอที่มีมีฉันอยู่ ก็ขอให้เธอนั้นโชคดีกับทางของเธอ Goodbye
ผิดที่ฉันเองที่ดูแลเธอไม่ดี หากย้อนเวลากลับไปจะใจแก้ไขมันให้ดี แต่มันคงสายเกินไปไม่มีหลักฐานไม่ชินได้แต่บอกตัวเองว่าผิดเองที่ดูแลเธอไม่ดี ผิดที่ฉันเองที่ดันปล่อยเธอในวันนั้นเป็นการกระทำที่ผิดที่รู้สึกผิดในวันนี้เมื่อกาลเวลาเดินผ่านไปยังคงคิดถึงทุกเรื่องราวขอพรในข้อหนึ่งอยากให้วันนี้ยังมีเรา
โอเคนะ baby ฉันรู้แต่ก่อนฉันแม่งโคตร crazy ถึงเธอพูดมาฉันก็ไม่ฟังรักเธอให้มาฉันทำมันพัง Sorry นะ lady เธอคงสมควรต้องไปหาคนที่ดีมืออยู่กับฉันเสียเวลาไปฟรีทั้งทำเธอเจ็บทั้งนั่งร้องไห้ฉันหูไปนาวตาไปไร่ยามฉันเจ็บไข้เธอคอยดูแลพอเธอหายไปฉันกลับงองแงแต่ในตอนนี้เป็นคน take care มันคงสมควรที่มีคนดูแลไม่เหมาะกับฉันคำว่า sad boy บทบาทแท้จริงฉันคือ bad boy อะ
ผิดที่ฉันเองที่ดูแลเธอไม่ดี หากย้อนเวลากลับไปจะใจแก้ไขมันให้ดี แต่มันคงสายเกินไปไม่มีหลักฐานไม่ชินได้แต่บอกตัวเองว่าผิดเองที่ดูแลเธอไม่ดี ผิดที่ฉันเองที่ดันปล่อยเธอในวันนั้นเป็นการกระทำที่ผิดที่รู้สึกผิดในวันนี้เมื่อกาลเวลาเดินผ่านไปยังคงคิดถึงทุกเรื่องราวขอพรในข้อหนึ่งอยากให้วันนี้ยังมีเรา